ขอเสียงคนโสดหน้าเวทีได้ป่ะครับ ฐานะจนอายโดนเหยียดหยามมาก่อนว่าเมื่อสิเด่นขาอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนมาโชว์อำนวยเมื่อสาวคนสวยเจ้าอันมาใส่เอวลอยเป็นบุญตาได้เห็นมาก็ขาอ่อนหน้าของแดนขาวจนอ่อนนี่แล้วใจอายสวอยผู้ใดสิว่ากล่าวหาว่าบ่เรียบร้อยความมีอายคนทำต้อยขอบคุณเอวลอยในหลายเดืออีหลีเด้อ อีหลีเด้อเห็นแล้วเผลอมันตาค้าง ตาค้างยังสนทางได้จอบเบิ่งแต่ห้องหึงหักบ่ได้ บ่ได้ยันพี่อายว่าบ่ควรว่าบ่ควรยันพี่อายว่าบ่ควรเฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  สิทธิสงวนและมีจำนวนจำกัดแล้วก็ยังอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษหลายๆที่อายมองนั้นเกินความจำเป็นเป็นห่วงสดีเนื้อเย็นย่านหนาวสั่นเป็นหวัดเป็นไอ เรามีน้ำใจตื่นโตงเดียวในร่มผ้าในชีวิตได้มีชีวาดูแลสายตาผู้ยากไร้ ก็แม่นหัวงูลงเกินจนรู้ด้านจิตใจแต่มองออกเป็นกระใสเสริมแรงให้ใจให้สู้งานก็คิดบ่ฝัน ก็คิดบ่ฝันมาแรงงานคืออาย คืออายสาวคนไกลหรือไกลห่างเห็นน้ำทางกลางเวน ทางเวนคือเห็นอาย บ่เป็นคนเรียนอายบ่เป็นคนเฮ้ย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  เฮ้ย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  โลกนี้ทำให้คนแบบเหนือกลอยขอบพระคุณสาวเอวลอยที่เจ้าคือคุณให้คุณตา ให้คนคืออายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโซภาภูมิใจให้ลืมปัญหาวันละเวลาก็เปิดพอดีอยู่นอ ดีอยู่นอแต่ก็อยากขอเอาไว้ ไว้เอาไว้อยากเปิดหลายอายเป็นห่วงยันซุ้มใจบอกกวงบอกกวงเขาของไรระวังทางระวังทางเขาของไรระวังทางให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อ ทำไมก็ครับ กันเทศโซ มวนต่อครับมวนต่อ ขอเสียงชมรมพยานผัวบ้านเพียในจ้า ปล่อยผัวนอนเฝ้าเฮียน เจ้าของมาเป่าหน้าเวทีหมอลำเนาะ หากินพ่อกัน เป็นเมียเขาก็บ่เป็นอย่างดอกผมก็เป็นผัวเขาคือกันนั่นล่ะ น้องคนเกษตรวิสัย นุ่มไพรก็ไกลกันจากกันหน่อย งานแข่งเรือมันน้องห้อย งานแข่งเรือมันน้องห้อย นั่งเชียร์อยู่บนคนคอยพี่พายอย่างอายถึงตา แข่งเรือลำชีมวลลายนั่งมองฝีพายทุกๆลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตาเป็นสนแต่น้องไม่กล้าจะไปทักทายกลัวเกินโอ้ย เป็นกำลังใจให้โอ้ยพี่ได้รางวัลที่หนึ่งฝากเงินถ้าอาแพ้ประดมยังเงยเกิน อยากสบตาเมื่อได้เขามองเพลินๆอยากสบตาเมื่อได้เขามองเพลินๆดูกันเนินๆรู้นานๆคอยว่าเอา กัน มือแข่งเรือโนดกัน โนดกันมันสิ่งหลายอย่างไอ้เมื่อยสื่อบักเลื้อยบักห่วงบักโมพร้อมฝากให้ชายเชียร์อยู่นอนตอนบ่ายนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้อ อายอย่าเพลออย่าเมื่อจะเข้าแข่งขันอายอย่าเพลออย่าเมื่อจะเข้าแข่งขันร่วมแรงกันทุกคนต้องเอาธงชัยเสียง ใจขัดฟันขัดแถวใจขัดฟันขัดแถวอย่าอาเอาลิ้นละพี่วันนี้ขอแต่ในอายขอพาอายในทักขัดได้จะไม่ให้เป็นเรื่องของพี่พี่สามสี่เป็นเรื่องคนอื่นหากใจทั้งคืนแผ่นดินกวง แผ่นดินกวง ผู้ใดปรบมือขอให้รวยมีเงินหลายๆครับ ขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจห้อยยิ้มเสียงปรบมือนำใจไมตรีดีงามของพี่น้องชาวคำตะกาพี่น้องนักแสวงบุญจากไกลจากไกลที่มาเฝ้ามาชมเมืองการแสดงของลูกหลานชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยครับก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระมหาประทินวรธรรมโมครับเจ้าอาวาสพร้อมทั้งคณะสงฆ์พระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปผู้มีเมตตาสูงนะครับขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการวัดศรีบุญเรืองนะครับคณะผู้นำชุมชนบันเพียพี่น้องชาวบันเพียทุกครอบครัวมันนี่ให้โอกาสและก็เมตตากับหมอลำใจเกินร้อยนมัสมโภชประเพณีบุญพเวทฟังเทศมหาชาติของพี่ของน้องสำหรับคำคืนนี้ครับขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกหน่วยทุกนายสำคัญที่สุดคือพี่น้องจากไกลจากไกลเมื่อนี้สละเวลาหลับเวลานอนจกเงินในกระเป๋ามาร่วมบุญกับทางวัดมาเฝ้ามาชมเบิ่งการแสดงของชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยครับด้วยความเคารพศรัทธาความคิดฮอดพี่น้องทุกท่านนี่คือความจริงใจจากผมบอยศิริชัยพร้อมชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ อันใดก็แม่ อมแสบงแท่งใจบ่ ขอบคุณหลายๆพี่น้องมาปอนหน้าเวทีคือทอดบ่ กันบ่คือทอดบ่มีใจต่อกันกับบ่มาเฝ้ากันหน้าเวทีแม่นบ่ครับ ใส่ผู้ใดเป็นแฟนพันธุ์แท้ใจเกินร้อยยกมือสูงๆแน่ โอ้ย มิตรเมลูกอ่อนเหมือนเลย
ท่านนี่กับพ่อลูกอ่อนคือกัน
ขวัญใจไว้เกษียณตัว ส่วนมาก FC ของบอยศิริชัยสิได้เงินเดือน600-700เป็นต้นไป คือตอดพี่น้องด้วยกันครับมาจังหวัดสกลนครมาเป็นประจำตั้งแต่ปีแรกที่ตั้งวงตั้งคณะนะต่อเนื่องมาหลายปีพี่น้องกลับมาต้องมาเบิ่งมาแย่งมาเฝ้ามาชมให้กำลังใจคงสินคงว่ากันอยู่คือเก่าโดยเฉพาะอำเภอคำตะกาของเขานี่โดนเถื่อจังเด็มาเนาะสมควรคือหน่อยวันนี้พี่น้องตอนรับอย่างอบอุ่นพี่น้องปรบมือให้กับคณะกรรมการพี่น้องชาวบ้านเพียแน่ บ่มีหยังมาฝากมาตอนกันมีใจต่อกันมื้อนี้อยู่น้ำกันจนสอดแจงเด้อ ฮะในรูปแบบล่ำเรื่องตะกอนน้ำนองขอนแก่นปีที่เก้าของหมอลำใจเกินร้อย38 ปีของท้าวบอยศิริชัย ตะกี้เป็นพระเอกหน่อยโอ้ยมาแถวหนองบัวสิมนี่ผู้สาวเกียร์ออมบ้านบุญเอง
เดี๋ยวนี้ล่ะครับ
เดี๋ยวนี้เป็นพระเอกเท่าแล้วมื้อนี้ละสิล่ำเป็นพระเอกให้พี่น้องเบิ่งสอดแกงนะฮะเอานะครับมอบอีกหนึ่งผลงานโชว์แต่อยากขอแห้งสนับสนุนจากพี่น้องอยู่ทั้งลุมซอย เติมแสงแล้วก็สร้างบรรยากาศด้วยกันได้ไหมฮะใครมีแฟลชโทรศัพท์เปิดแฟลชโทรศัพท์แล้วก็ยกสูงๆได้ไหมครับ ขอความร่วมมือขอแสงจากพี่น้องคนละดวงครับผมโดนเทือเดมมาพอกันเนี่ยขอกำลังใจนะฮะจากพี่จากน้องยกขึ้นสูงๆได้พอฮะ ขอเติมแสงให้หมอลำใจเกินร้อยคนละหนึ่งดวงครับ ผมบ่เกิน3 นาทีผู้ใดมีแสงอยู่ในมือบ่ท่านในรวยขอให้รวยปีนี้ครับผม ผู้ใดบ่ให้ความร่วมมือนี่ให้ผิดกันกับผัวเด้อสาธุ
เปิดทำไมอีแม่
อันผ้าเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดละนั่งตึบเหงือบอยู่ เฮ็ดแหน่เฮ็ดแหน่ สวยงามมาก อีกหนึ่งผลงานโชว์พิเศษ ใครมีแสงในมือยกขึ้นสูงๆแล้วขอให้รวยแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะขอบคุณหลายๆเด้อสมควรคือทอดได้มาหาพี่น้องมื้อนี้พี่น้องสกลนครพี่น้องบ้านเพีย พี่น้องคำตะกาใจดีหลายครับ สวยมากครับ